มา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  ไอ้เฮียน้องกูแบกไอ้สัตว์สองหนึ่งดิ
เขาขำเธออยู่อะ
อย่าอ้างไอ้เฮียขำพ่อมึงอะ มาครับ อันนี้สมาชิกใหม่นะครับ นี่เป็นไง เอาดิน้องเดี๋ยวไว้น้องกูเกิด อุ้ยที่นี่ warp ไอ้ที่นี่ warp นะ ไอ้สัตว์นี่ warp ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว เย้ฮูเดี๋ยวถอยก่อน โอ้หัวแข็งจัดไอ้สัตว์ สวย
โอ้นัวจัด คุณพี่ใส่
นี่ไงเป็นไงไอ้สัตว์ ร้องเฮียอะไร
เฮ้ย
อะไรครับเธออะไรครับเธอ เธอว่าไงครับ
เธอฟ้าวโพดอ่ะ
ฟังไม่ไม่เข้าใจครับ ฟาวโพทีอะไรอ่ะ กูขอสาวมึงทีดิ เรียบร้อยเรียบร้อย เอาน้องเอาน้องเอาเอา นี่ไงโอ้โห อะไรครับเธออะไรครับเธอ ว่าไงครับเธอ
ไม่ไม่มีนะครับอ้วน
มีใจได้ไหมครับ อุ้ย
นี่ไง
สัตว์ สวยน้องสวยน้อง
นี่อีโมสอง
โอ้โหทำทำแอคไอควายไอ้เหี้ย เพิ่งชนะเนี่ยไอ้เหี้ยมึงดูดิมันดีใจเหี้ยอะไรวะ เอาดิเอาดิ ดีใจเหรอ มึงดีใจเหี้ยอะไร เฮ้ยไม่ไหวไม่ไหวสู้มีดไม่ได้โอ้โห ไปไปน้องเอาดิ นี่ไง โอ้ยอีโมสองอะดิครับ
โอ้อีโมอืมจ้า
เหี้ยอะไรอ่ะไอ้สัส อุ้ย
โอ้
มาดิเธอมาดิเธอ เฮ้ยเฮ้ยได้ไงวะไอ้เหี้ยตัดเน็ตปะเนี่ย เธอตัดเน็ตปะเนี่ย เดี๋ยวกูเอาผัวมันเองน้อง
เฮ้ยพี่
มามาไอ้สัตว์ มานี่ มานี่ มานี่สัตว์เรียบร้อย เจอน้องกูเดี๋ยวเจอน้องกูเลยอีดอกเนี่ย มันจะเอาพี่มันจะเอาพี่ อืม สวยโอ้โห สวยงามครับ นี่แหละเขาเรียกว่าดูโอครับ ไอ้ที่นี่นั่งแอคเคียอะไรนะไอ้เหี้ย โอ้โหสวยดิ ไปอีกตัว อุ๊ย โอ้โหไอสัตว์น้องกูแม่งตึงจัด อุ้ม
หลวบ เอาหนีเลย
มาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาหัวแม่งดิ เดี๋ยวเอาหัวมันเอง เอาเหี้ยตีป้อมทั้งคู่เลย เฮ้ยไอ้เหี้ยหัวตัววาร์ปไอ้สัตว์ อะไรวะ เฮ้ย หัวแม่งตัววาร์ปอ่ะ นี่ไงไอ้สัตว์รู้มือดิ อีเจมานี่ดิ เรียบร้อย อุ๊ย มานี่ดิดอกมึงอ่ะ อุ๊ย นี่ไงไอ้สัตว์รู้มือ ควรเลยใช่เกย์ไอ้สัตว์ ไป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 
อะไรของมันนี่โอ้ย
นี่ไง เอาดิ เอาดิ เอาตีน้องกู ตีน้องกู มาดิ เจอกูหน่อยไหม ตีน้องกู อุ้ยไอ้เหี้ยเมื่อกี้เมื่อกี้ถ้าตีโดนนะไอ้สัตว์ เรียบร้อยรู้มือดิ เฮ้ยเอาเมียไปน้องเอาเมียไป เอาเมียไป
ที่ไหนครับ ตายแล้วก็กดเกิดก่อนยังไงเนี่ยเฮ้ย
ขอสักทีได้ป่ะเธอ อุ้ย กูขอสักที กูขอสักที นี่ไง อุ้ย นี่ไง รู้มือดีแก่ รู้มือครับรู้มือ
ไม่รู้เลย
งั้นขอรู้ใจเธอได้ไหมอ่ะ ฮัลโหลครับเธอ กูว่าผัวแม่งเคืองกูแน่เลย
เฮ้ยไอ้อ้วนนี่
นี่ไงอีดอกมานี่ดิอีแก่ อืม อืมเรียบร้อยโอ้โหสวยงามพวกเราพวกเราไม่เข้าขากันมาน้อง
อันนี้อันนี้ตึงยังครับผม
เอาจริงหน่อยเด้
ไม่ได้จริงละ
นี่กูไม่ได้เติมเลือดเลยนะเนี่ยไอ้เหี้ย อุ๊ยชิบหายละไอ้หูไม่ได้เก่งหูไม่ได้เก่งหูไม่ได้เก่ง หัวไม่ได้เก่งกูบอกเลย อุ้ยชิบหายแล้ว โอ้โหอะไรเนี่ย มาเล่นเฮียเนี่ย อืม อืม อุ้ยสัตว์กูโดนกูโดนน้องกูแทง
โอ้โทษพี่
เฮีย เอาน้องน้องเอาดิ เจอน้องกูเจอน้องกู เนี่ยน้องกู เอาดิโอ้โหไอสัตว์ อีแก่สองตัวโลเพเนี่ยไอ้เฮีย
ตัวค้างอ่ะพี่
อีสองสองตัวแก่เนี่ย มามาเอาจริงหน่อยดิ ไอ้ผัวมันเล่นมีดแหละ ไอ้ไอ้เฮียเมียเล่นไม้ อุ้ยเธอตัวสูงอ่ะเราตีไม่โดน
อ้วนอ้วนเอาจริงหน่อยดิอ้วน
เธอตัวสูงอ่ะเราตีไม่โดนอ่ะ เอ้ยเอาเลยน้อง เดี๋ยวเอาผัวก่อนเลยไอ้เฮียเนี่ยเฮียเก เฮียเก ไอ้เฮียเกมานี่ดิ ไอ้เฮียเก
ผมว่าพี่สาว
เฮียเกไอ้เฮียเกโดน เอาดิอีดอกทองมานี่ <laughs> กระโดดปลาโลมาเลยนะไอ้สัตว์ สวย โอ้โหท่าสวยอะเนี่ย ท่าสวยนะ ไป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  ตัวฟรีฮะตัวฟรี ตัวฟรี ตัวฟรี อุ้ยชิบหายแล้ว นี่ไงอุ้ยเอาเฮียไม่ตาย เฮียไม่ตายอุ้ย อุ้ยเอาดิ ลุมกูนะอุ้ยชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วน้องเอาตีตีตีผัวตัวเองตายเฮียอะไรวะ มา มึงมานี่ โอ้โหเธอตัวสูงอะเราตีไม่โดนอ่ะ
ใครบอกให้เกิดมาเตี้ยเล่า
อ่า ได้อีดอก <laughs> ได้ไหนพูดพูดว่าไงนะมานี่ทีสิมาสักทีสิ ผัวมึงก็เตี้ยไอ้เหี้ยอืม อืม ไอ้ผัวไม่กล้ากูเอ้ย เชี่ยอะไรเนี่ย เชี่ยอะไรเนี่ย เอ๊ะเอ๊ะ เชี่ยอะไร ไม่ได้เกิดเอาดิ ไม่ได้เกิดครับไม่ได้เกิด อุ้มเอ๋อครับอุ้มเอ๋ออุ้มเอ๋อ เอาไอ้เฮียมันไปไหนแล้ววะ มาดิมาดิไอ้เฮียนี่แขน ไอ้เฮียนี่แขนกูนะ ไอ้เฮียนี่แขนอุ้ยได้ไงวะไอ้สัตว์
ไม่เท่าไหร่อุ้ยอุ้ย
หัวมึงก็ไม่เท่าไหร่ไอ้เฮียภาระจริง
ตีหมดไม่สนหัวใคร
เดี๋ยวมึงเจอกูอีดอก เดี๋ยวกูจะเอาไอ้ไม้เนี่ยไอ้เฮียทิ่มหีมัน
เฮ้ย
เจอกู
ยัดเลยเหรอพี่
ยัดเลยแหละกูอะโอ้โหไอ้สัตว์
เองก็ของหลายโพดเนาะ
กูไอ้นี่ใช้โค้ดได้เลย ไอ้สัตว์ขำด้วยกูว่าใช่ มาดิดูเอาไอ้เฮียนี่ก่อนเฮียผัวไม่เก่งนี่ไงหัวทิ่มเลย เอาผัวมันก่อนเอาผัวมันก่อน คุยอะคุยเลยอะ คุยเลยเอาน้องกู น้องกู น้องกูโอ้โห เอาเอาใหม่ดีกว่า
เพื่อน
ตึงๆจังอะพี่
ไม่อยากเป็นเพื่อนเลย อยากเป็นผัว เออเราไม่อยากเป็นเพื่อนเลยเราอยากเป็นผัวเธอ
อ่านี่แล้วนี่เราก็มากับผัวนะเนี่ย
เอานึกว่านึกว่าเพื่อนสาวแล้วเนี่ย
เราก็มากับผัวนะเนี่ย
นึกว่าเพื่อนสาว
นัวกับผมอะ
เออ
นะ
แล้วก็ผัวมันนัวกับผมอะ
โอ้โห
ได้ปะได้ปะ ผัวสาวได้ปะผัวสาวได้ปะ ผัวสาวได้ไหม โอ้ยอีนี่แขนอีนี่แขนอีแม่งแขน
จัด
แขนเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยว แขนเหรอ โอ้โหไอ้เหี้ยมาเตะเตะกูด้วยไอ้สัส แขนกูดูออก เอามาเอามา มามา เอาผัวก่อนเลยแค่นี้ไม่มีอะไร เนี่ยมันหนีกูมันหนีกูน้อง หนีกู มันหนีกู นี่ไงอีดอกนี่ตายแล้วมึงเอาดิมึงเอาดิให้รู้ว่าไอ้เฮียเนี่ยไม่มีเฮียอะไร แพ้เสียเมียครับแพ้เสียเมีย แพ้เสียเมียครับ แพ้เสียเมียนะ เสียเมียเลยนะไอ้สัตว์
เอ้าไอ้เฮียโดนถีบตายพี่
นี่ไงนี่ไงแพ้เสียเมียนะครับ ไปไปไป
ว้า
แพ้เสียเมีย นี่ไงไปก่อนเลย เฮ้ยเกิดได้ไงอ่ะ ยังไม่ตายหรอก เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยว อีเวนอีเวน เจอน้องกู นี่ไงสัตว์โอ้โห damage แม่งรุนแรงว่ะน้องโทษที ไปเอาเอาไอ้เหี้ยนี่เอาไอ้เหี้ยนี่เอาไอ้เหี้ยนี่ มาดิ มันหนีกูมันหนีกู นี่ไง
พ่อ
นี่ไง
โกง
นี่ไงสวยน้องเอาอีโวผิดคน
พูดอย่างนั้นแหละ
เธอนอนไปนะเธอนอนไปนะ เธอนอนไปนะ
ทำอะไรอ่ะ
เอาดิ โอ้โห มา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 กูจริงจังแล้ว ไม่จริงโจ้เลยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยนี่ไม่มีอะไร
เฮ้ยพี่สาวมาเอาผมมา หนีผมหนีผมอย่างเดียวเลย
โอ้โห
ไอ้เหี้ยนี่ไม่มีอะไรเลย เฮ้ย อุ้ย
เอาเลยพี่
ไอ้เหี้ยนี่ไม่มีอะไร แพ้สี่เมียครับ
แพ้สิ
อะไรครับตัวเองก็แพ้ตั้งหลายทีครับเสียอะไรล่ะถ้างั้นอ่ะ
นี่ไงครับเสียสิ่งแน่
ด้วย
เฮ้ยมันเอาไปแค้นกูไปแค้นกู ไปแค้นกู อุ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วโอ้โห
โห
แขน
จัดพี่หนูจัด
อีนี่แขนจัด มาดูเขาต่อเลย
แพ้เสียอะไรอ่ะเอ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะเกิดมาได้
ยอมยอมเสียทุกอย่างเลยครับเพื่อเธอเลย นี่ไงไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่มาดิไอ้เหี้ยตัวปัญหา ไอ้ตัวดีมานี่ไอ้เหี้ยตัวดีไอ้เหี้ยตัวดี ไอ้เหี้ยตัวดี
จะวิ่งหาอย่างเดียวเลยเนี่ย
เอ้า
เอาก็ชอบอะครับ
เก็บสองหัวครับอืม
อืม
ควายมโนอีดอก นี่ไงสองหัวเหี้ยเลยอะ
โอ้
เอาดิน้องไอ้เหี้ยนี่
ไหวไหมครับ
เสียเมียครับเสียเมีย
แหมมาพูดเอาตอนเหลือคนเดียวอะเนาะ
นี่ไงตบหน้าสะบัดเลย เสียเมียครับเสียเมียครับ อีเฮียนี่ชอบกูแน่เลยมาหากูตลอดเลยเนี่ยอีสัตว์ เอาดิน้องโอ้โห
ไม่เท่าไหร่ครับ
เอาเอาไอ้เฮียนี่ปากดีอีสัตว์
เกิดมาได้ไงอ่ะขี้โกง
เกิดมาเพื่อรักเธอ
ชนะละ
เกิดมาเพื่อรักเธอครับ เกิดมาเพื่อรักเธอไงเฮ้ย what the fuck ไอ้สัตว์
โอ้
มาดิไอ้สัตว์ ไอ้เฮียนี่กระจอกไอ้เฮียหลบหลังเมีย
อ่ะเธอขอโทษ
มันเก่งนะเว้ยอีดอกเนี่ยแต่ผัวมันไม่มีเฮียอะไรเลย มานี่มานี่ตัวดี ไอ้เฮียตัวดีมานี่สัตว์ ไอ้เฮียตัวดี ไอ้เฮียตัวดีมานี่ ไอ้เฮียตัวดี
เนี่ย
ไอ้เฮียตัวดี อย่าอย่าอ้างอีดอก เฮ้ยเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูถ่วงเวลาให้มึงเอาเมียมันไปเลย โอ้โหไอ้สัตว์เฮ้ยเดี๋ยวกูเล่นมีดเองน้อง <laughs> ตามเมียมัน เจอกู
พี่แค่เหรอ
เจอกูเจอกูเจอกู แพ้เสียเมีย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 เอาดิ
มีสองเลยไงมีดมีดนี้เลยไง
อะไรมีสองเฮียอะไรมีเดียวอีกควาย เอ้ยพอดีเรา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 เอามาผิดอันโทษที
อ๋อครับ
โทษทีพอดีอินไปหน่อยฮอป
ครับอ้วน
ครับอ้วน
อ้วนแม่มึงอีดอก มึงอะอ้วนอีสัตว์ มานี่ขับอ้วนเฮียอะไรล่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เก็บหนึ่งครับเก็บหนึ่ง
ชอบเกิดก่อนอ่ะ
เกิดเกิดมาเพื่อรักเธอ อุ้ย เอาน้องน้องเอามัน อุ้ยเฟิบเฟิบสวยสวย สวย เจ็บมันเจ็บ ชิบหายแล้ว อืมอืมเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยน้องกูจะตาย นี่ไงรู้มือเอาเป็นว่า พวกกูชนะแล้วกัน กูจอกไอ้เหี้ย ไอ้ผัวเมียเบียวไอ้เหี้ย